ไหนเป่าลม
เปิดพัดลมไปร้านเลย
เดี๋ยวก่อนรอลุงเปิดน้ำใส่ก่อนสิคะรอก่อนนะรอลุงเอาน้ำมาเปิดก่อน เอาสายยางมาใส่ก่อนเอาเต้ค่อยถอดแพมเพิร์สก่อน ไหนดูสิ โอ้ยทำไมไหนดูสิว่าป้าถอดแพมเพิร์สออกก่อนหันมาหันมา เอียยิ้มด้วยเอาผู้สาวโชว์พุงอันน้อยนิดผู้สาวโชว์พุงอันน้อยนิดสิโอ้ย โอ้ยเข้าห่วงยางด้วย
ป้าคะขอเกิมเลยค่ะ
ชุดอะไรจะเซ็กซี่แล้ว เดี๋ยวพาไปเล่นน้ำทะเลว่ายน้ำก็เลย
เอ้ยป้าเปียกมาเลยเดี๋ยวป้า
โอ้โห ชุดนี้มันก็เท่นะเพราะไว้เปิดหลัง
เออเขาใส่พอดีเลย
อุ้ยกระโปรงสวยโอ้โห โอ้โห
เขาชอบฟังเพลงเนี่ยสวยนะเขาบอก
อุ้ยสวยกว่านี้จะมีอีก
สวย อุ้ยอุ้ยเป็นคนตลกอะไรก็ชอบเขา
คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย
ตลก มองกระจก เป็นคนสวย
สวยและยังน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวยจะชมแมวที่ไหน ชายคนใดที่มองเข้ามาเป็นเพราะวาสนาเขาไม่มีถูกไหมมันหลุดจะไปดึงออกไปวันวัน
อืม
มันมีเครื่องเชื่อมอยู่ไหมอำไพ
สวยกว่านี้จะมีอีกไห
มันมีเครื่องเชื่อมอยู่ไหม
ม เฮ้ย อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า โอ
โอ้ลองได้เบิดประมาณลองได้เบิด
้ ขนาดแม่ใช้เด็ดพริก10 เม็ดยังเด็ด11เพราะเราเด็ดกันหนุ่มไหนชอบก็เชิญจีบเอาเลยจ้า โอ้ยเก่ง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 
จ้า
ว้าย
อุ้ยร้องให้ป้าฟังหน่อยสิ อ้าวมีโบเหมือนป้าเลยเนี่ยผูกมันนี่ป้าผูกให้มาสวยอะไรเนี่ยโอ๊ยพุงโอ๊ยพุงออก คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวยสวยแล้วยังน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวยจะชมแมวที่ไหน ใครร้องเก่ง คุณน่ะคุณน่ะแต่ชื่อผักอันนั้นทำอะไรอาจีบทำอย่างเงี้ยจีบ จีบจีบจีบ จีบ โอ้ยเยอะเยอะร้องเพลงอะไรเพลงอะไรยายแรมยายแรมไปอีสานสัก
น้องเค้ก ถ่ายวิดีโอให้หน่อยดิ
สวยอะไรนะทำไมสวยอะไรนะ
ลอยน้ำเดี๋ยวมันโคมติดจบ
เออ โอ้ใส่พอดีป้าใส่แล้วมันยาว
เอา ลอยน้ำดิเอาลอยน้ำให้พี่เกดดูหน่อยลอยน้ำพี่เกดดูหน่อย
โอ
โอ้ยโอ้ย้โอ้ย
เอ้ถ่าย
ย
โอ้ยโอ
วิดีโอ้
ยลอยน้ำโอ้ยโอ้ยโอ้ยลอยน้ำเก่งโอ้โห คุณน่ะ
เฮ้ย ดอกไม้นะ
โอ้ย
ป้าก็มีอะไรพลอยป้า
ว่าตาหน้าเขาดังเจ้าของสองสามรอบ
นี่ป้า
น้ำมันเลิกดี
ว่าเพิ่นตักนี่ที่ใส่เพิ่น เพิ่นหงาย
เออ
อ๋อเปียกเลยนะ